สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบแห่งความลี้ลับ
ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีตำนานเกี่ยวกับก้อนหินปริศนาที่ตั้งอยู่กลางป่า ทุกคนเชื่อว่าก้อนหินนี้มีพลังลึกลับ สามารถทำให้ความปรารถนาของผู้ที่เข้ามาใกล้เป็นจริงได้ แต่มีข้อแม้ว่า ผู้ที่ต้องการใช้พลังนี้ต้องมีใจบริสุทธิ์ วันหนึ่ง เด็กชายชื่อว่าน้อย ได้ยินเรื่องนี้จากตาเฒ่าที่นั่งเล่าเรื่องให้ฟังที่ตลาด เขาตัดสินใจไปหาก้อนหินนั้น โดยเชื่อว่าวันหนึ่ง เขาจะสามารถช่วยแม่ที่ป่วยให้หายเป็นปกติ น้อยเดินลัดเลาะผ่านป่าใหญ่ จนพบกับก้อนหินที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางลำธาร น้ำใสไหลผ่านก้อนหินนั้น เปล่งแสงระยิบระยับ เขาหยุดหายใจ เขาก้าวไปข้างหน้า พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้แม่ของเขาหายป่วย ทันใดนั้น ก้อนหินเริ่มสั่นไหว แล้วไฟสว่างวาบขึ้น น้อยรู้สึกได้ถึงพลังที่อบอวลไปรอบๆตัว เขาปิดตาลงและจินตนาการถึงวันที่แม่จะยิ้มกร่อนได้อีกครั้ง เมื่อเปิดตาขึ้น เขากลับพบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก้อนหินสงบลงและกลับมาเป็นก้อนหินธรรมดา น้อยรู้สึกผิดหวัง แต่เมื่อกลับบ้าน เขาเห็นว่าแม่มีอาการดีขึ้นอย่างอัศจรรย์ เขาเข้าใจแล้วว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ก้อนหิน แต่คือความรักและความหวังที่อยู่ในใจของเขาเอง น้อยกลับไปที่ก้อนหินทุกสัปดาห์ เพื่อขอบคุณและแบ่งปันความสุขให้กับผู้ที่มาหา หวังว่าสักวันหนึ่ง พลังแห่งความหวังนี้จะช่วยผู้คนในหมู่บ้านให้ผ่านพ้นวันวิกฤตไปได้เช่นเดียวกัน